ไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยของชั้นแรกเนี่ยนะจะมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดร้อยตัวส่วนในชั้นที่2เนี่ยนะจะมีสัญญาณการขโมยเลเซอร์มากกว่า4 0 0จุดต่อมาชั้นที่3จะมีระบบกรวจจับมวลสารและความร้อนและชั้นสุดท้ายก็คือที่เก็บของมัน ใจของประชาชนมากมายในขณะนี้กําลังจะมีงานครบรอบหนึ่งขวบทำไมพ่อไม่สนใจผมนั่นสนใจแต่อีหมาเนี่ยก็เพราะมันเป็นหมาหิมะไอโดมหมาห,หมะเนี่ยมันเสียงเงินไป50บล้านตัง้งระบกกบกับ,บาไฟมันได้มาอยู่อะไขึ้นมานี่คือการของมันีน่ตู้เซฟธน,นาคารนี่รุ่งนี้เวลานี้แล้วเรามาขโมยหมากัน ที่พูดมาวางแผนทั้งหมดในพรุ่งนี้อ่ะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแต่งตัวตุเต็มยศเลยกูเฮ้ยมันหมาไปแล้วอ่ะผมมาหไห้กูแล้่มไม่เห็นเลยไม่ยิงกับหมายอยู่เงี้ยมึงจะลา,ากแม่งไปทั้งคนทั้งหมาแหละมึงคือเด็กอัดฉลันสิหนุ่มเหี่ยน่ามึงเ,เอาหมาออกมาง่ายจังจนตีมึงได้รึเปล่านาป้าถึงไม่เอา,ม,ามึงนะมึงต้องเคีย่ยวกูแน่แม่งโวนตีนไอ้สัตว์โอ้ยถ้าแม่งเผลอเมื่อไรมึงฆ่าหมาจริงจังตอนแรกงงเลยกูขโมยหมาให้เฉย ต้องให้ตัดหัวมให้ดูไหมจัดชุดปฏิบัติการพิเศษออกไล่ไล่คนขโมยหมายมาหมได้มีคำสั่งให้จับเป็นแลวนี่อะไรอะ่ะกันน้ำตาครับเฮ้ยขาขาดตายได้ไเไว้เนี่ยสะพอนครับอืขอข้อยังชั่วหน่อยขนาดยิงคุณนักขันยังรอดเลยทำไมไว้ใจผมฉันไว้ใจมหมาแกไม่เกิดเมื่อไรคว่ามันไม่เป็นใครวะอยากรู้มึงไม่รู้กูจะรู้ไหมฮะ กินด้วยไปกินกินด้วยขับรถดีกว่าวะกูขับรถไม่ได้เร่งกับรถได้ไงวะงั้เดี๋ยวคุดึงเบรกมือะเว้ยแล้วมึงหักขวาสุดโอเคนะเฮ้ยดูกันดิเฮ้ยเฮ้ยสองสองไอ้เว้ยเอาอินซะมันรถมันกับไปกี่ทีเดียววะกัดตายข้าหมาไม่เคยเลยนะคุณคนเริ่มเรื่องนี้แล้วไม่ชอบเองไอ้เสีย